The Voice Presented by True Move H สนับสนุนโดย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของรอบ Knock Out ครับ
และวันนี้นะคะเราจะได้ทราบกันแล้วค่ะว่าผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่จะผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดมีใครกันบ้างค่ะ
ซึ่งสัปดาห์นี้นะครับความหนักใจจะตกอยู่กับโค้ชก้องและโค้ชสแตมนะครับกับ The Voice เสียงจริงตัวจริง Presented by True Move H
รอบน็อกเอาท์ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนจะได้รับโอกาสร้องเพลงที่ตัวเองถนัด และโค้ชของพวกเขาจะเป็นคนตัดสินว่าใครจะเป็น 4 คนสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดต่อไป โดยผู้ชนะจะได้ครอบครองรถยนต์ Toyota Prius รุ่น Top Option มูลค่า 1,369,000 บาท และธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน มอบเงินรางวัลมูลค่า 1 ล้านบาท และยังได้เซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่การันตีรายได้ 3 ปี มูลค่า 4,500,000 บาท สัปดาห์นี้จะเป็นการแข่งขันน็อกเอาท์กันของทีมโค้ชก้อง และโค้ชสแตม และคู่แรกที่จะมาน็อกเอาท์กัน คือทีมของโค้ชสแตม
ทีมสแตมนี่ขอตั้งชื่อว่าทีมไปรษณีย์แล้วกันนะครับ เหมือนกับไปรษณีย์ที่ติดโค้ชชื่อสแตมลงไปแล้วก็ ส่งคุณไปยังอีกที่หนึ่งที่ห่างไกลครับ
คุณเมย์และคุณพึ่ง
นี่ร้องเพลงอะไรกันดีครับ
A Thousand Years
เรื่องนี้
มันเป็นเพลงรักแล้วก็มันสวยงามมันอินแล้วมันรู้สึกแบบเหมือนกับมัน นิ่งๆแต่ว่ามีอะไร อย่างเงี้ย
Heart beats fast, colors and promise.
สิ่งที่ผมชอบก็คือการออกเสียงในสำเนียงคุณเมย์เนี่ยมันไม่เหมือนใครเลยอ่ะมันเหมือน เครื่องเป่าที่เป่าด้วยความ ประณีตมากๆครับ
เมย์รู้สึกดีใจมากที่อยู่ทีมนี้อ่ะตอนแรกเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าโค้ชจะเป็นยังไงอะไรยังไงแต่เขาก็ ไม่ได้ทำให้เราผิดหวังอ่ะคือรู้สึกว่าร่วมงานด้วยแล้วก็สนุก
One step closer. I I'm so in love with you.
จำได้ว่าตอนรอบ blind เพิ่งร้องเพลงโซลเพลงหนึ่ง ซึ่งเข้าปากนะครับพอเขาเลือกเพลงนี้ก็เลยคิดว่าใช่ เขารู้จักตัวเองนะดีเลย
You make me feel.
เพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบมากค่ะ ตอนนั้นก็จินตนาการนะว่าสักวันหนึ่งถ้าเราได้แต่งงานเราจะต้องมีเพลงนี้ในงานแต่งงานของเราให้ได้อะค่ะ
ก็อยากจะเห็นน้องพึ่ง ส่งต่อความรู้สึกบวกเนี้ยให้คนดูให้ผม ให้คนทางบ้านว่าเขามีความสุขแค่ไหนอยากให้เขาปล่อยออกมาว่า ความสุขเขาเป็นยังไงครับ
คนแรก คุณเมย์
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave, how can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. One step closer. One step closer.
Knock Out กับคุณพึ่ง
I'm so in love with you. Whatever you want to do is alright with me. 'Cause you make me feel so brand new. And I want to spend my life with you. Oh, baby, let's stay together. Loving you way there, way there. Times are good or bad, happy or sad. Come on, let's stay together. Oh, love you whether times are good or bad, happy or sad, good or bad, happy or sad, good or bad, happy or sad. Let's stay together.
คุณเมย์และคุณพึ่งจากทีมโค้ชแตมค่ะ โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ครับเชิญตรงกลางเลยครับ
เป็นโชว์ที่
สองคน
ฟังแล้วดูมีความสุขมากเลย
สองสไตล์ ครับผม
ค่ะ โค้ชแตมเป็นยังไงบ้างคะ
คุณพึ่งนี่ ร้องเพลงให้กับสามีที่มาวันนี้นะครับก็เพราะมากเลยนะครับเพลงนี้เป็นเพลงแต่งงานของคุณพึ่งครับผมคุณเมย์ก็ มาตรฐานสุดยอดเหมือนเดิมนะครับผมอยากจะขอเวลาคิดแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับขอบคุณครับโค้ชแตมครับโค้ชก้องครับ
ก็น่ารักดีนะครับ สนุกสนานดี แต่ว่าในบางช่วงบางโน้ตอาจจะมีแฟลตนิดเดียวนิดเดียวเอง นอกนั้นอารมณ์ก็ดีหมดเลยนะครับ ส่วนคุณเมย์นะครับ คุณเมย์ร้องได้เพราะมากเลยนะครับวันนี้ แล้วก็ ที่ผมชอบที่สุดคือเสียงที่เป็นลมๆอะครับ เสียงที่คุณเมย์ใช้แบบลมออกมา ฟังดูแล้วมีเสน่ห์น่าฟังครับ
โอ้เสียงคุณเมย์เหมือนเสียงจากสวรรค์นะเสียงแบบว่านางฟ้าร้องเชื่อมคำลมหายใจที่ไปหากันไพเราะมากมีพลังงานอีกพลังงานหนึ่งช่วยอยู่ด้วยนะ ไพเราะมากนะครับผม ส่วนน้องพึ่งนี่แบบว่าทำให้พี่เสียดายน้องพึ่งมากเลยที่แบบว่า โดน steal ไปเนี่ย เมื่อกี้แบบว่าเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะแจ๋วมากทั้งคู่เลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโค้ชเจอรี่บอยครับ
โค้ชแตมคะ ถึงเวลาที่จะต้องเลือกแล้วค่ะ ว่าจะพาคุณเมย์หรือว่าคุณพึ่งไปต่อในรอบการแสดงสดค่ะ
ทั้งคู่เป็นทำให้ผมมีความสุขมากในวันนี้อย่างที่ผมบอกน้องพึ่ง ตอนรอบ battle ว่าผมอยากได้น้องพึ่ง steal น้องพึ่งมาเพราะว่า อยากอยู่กับคนแบบเนี้ยอยากอยู่กับคนที่มีทัศนคติที่ดีที่เดียวคุณเมย์ที่ตั้งใจร้องมากๆแล้ว คุณเมย์เป็นคนร้องเก่งมากแล้ว ผม ขอบคุณมากที่ยัง เปิดใจในสิ่งที่ผม อยากจะแก้ไขบางจุดนะครับผมต้องเลือก คุณแม่หนึ่งคนนะครับ ขออนุญาตให้ คุณเมย์ไปต่อนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณเมย์ด้วยค่ะ คุณเมย์จะได้เข้าไปสู่รอบการแสดงสดค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณพึ่งด้วยครับ
ถึงแม้จะไม่ผ่านเข้ารอบ แต่ทุกครั้งที่คุณพึ่งร้องเพลง ก็ได้มอบความสุขและสร้างรอยยิ้มได้ทุกครั้งไป
และขอแสดงความยินดีกับคุณเมย์นะคะ ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบการแสดงสดค่ะ
ตื่นเต้นมากยังไม่หาย <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะขอบคุณลูกก่อนเลยที่ให้ความร่วมมือมากน่ารักมากไม่งอแงเลยขอบคุณโค้ชที่เลือกเมย์ขอบคุณคุณพ่อที่ดูอยู่บนสวรรค์
ผมชอบเสาไมค์ของคุณมาก มันยาวขึ้นมาจากวันนั้นอีกนะครับ